มาดูสิ วันนี้ได้อะไร ได้ปลาร้า เปิดดูสิว้าว ว้าวอะไรแดงๆ ว้าวสีแดงแรงฤทธิ์ เสื้อสวย เพื่ออนาคตเสเหลือเกินเสื้อเนี่ย <laughs> ถูกใจเพื่ออนาคตเสเหลือเกินค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เพื่ออนาคตเสเหลือเกินขอบคุณทุกๆอย่างนะคะ ว้าว ตราอะไรดูซิโอ้ยเพิ่นส่งมาให้ยังบ่รู้ว่าตราอีหยังโอ้ย สงสัยอ๋อ ไก่ทอง เรียกว่าไก่ทอง ตาไก่ทอง อุ้ยสวยมากอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยดูสิ ดูสิตั้งหลายลัง ตั้งหลายลัง นี่กี่แพ็ค นี่โอ้3 ลัง10 แพ็ค อุ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคุณขอบคุณมากๆนะคะคุณโชคนี่ค่ะ ปลาร้าตราไก่ทอง เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ อุ้ย อุ้ยหอมหอทั้งนอก <laughs> เวอร์เหรอ หอมทั้งนอกปลาร้า มี1 แพ็คมี12 ขวด ขวดละ กี่มิลลิลิตรเดี๋ยวดูก่อนเนาะเราต้องดูว่า400 มิลลิลิตรโอ้ยได้ตั้งเยอะนะคะเนาะ ค่ะท่านไหนสนใจนะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะเดี๋ยวนะคะ จะให้ดูเป็นขวดแบบไหน นี่ น้ำปลาร้าแท้ตราไก่ทอง นะคะ เข้มข้นมากเลย เข้มข้นมากๆนะคะรสชาติต้องอร่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวชิมเลย ชิมเลยจะรู้ว่ารสชาติ อร่อยแซ่บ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  เราเป็นแม่ค้าเราต้องกล้าชิมให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะ บ่ต้องกินหลายมันบ่แม่นยาสร้าง <laughs> บ่ต้องกินหลายมันบ่แม่นยาสร้าง อยากกินตำซั่วเด้ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี สดอย่าสร้างกันเด้อ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวแม่ลูซี่ไปแปลงร่างก่อนเด้อค่ะเด้อ แม่ลูซี่ไปแปลงร่างก่อนเด้อค่ะเด้อ ดูเอื้อมทาเด้อค่ะ เบิ่งเอี่ยมสวยๆทาเด้อค่ะเด้อ ดูเอี่ยมสวยๆเอื้อมว่าจะเอี่ยม เอี่ยมสวยๆรอดนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้แล้วเสื้อสวย เพื่ออนาคตเสื้อเพื่ออนาคต <laughs> ได้แล้วนะคะ เสื้อสวยก็ชิมปลาร้าต่อย แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ชิมปลาร้า เข้มข้นตะนาย เข้มข้นตะนาย เกรงใจบ่อยากชิมเบิดขวด เกรงใจนะจ๊ะบ่อยากชิมเบิดขวด อย่าลืมนะคะปลาร้าตราแม่ไก่ทองโอ้ไม่ใช่ไม่มีแม่ไก่ทองเนาะเติมแม่ตราแม่ลูซี่นี่ล่ะ <laughs> ปลาร้าตราไก่ทองนะคะ สนใจทักเข้ามาหาแม่ลูซี่ได้เลยค่ะเด้อสาวรูซี่อีสาน Channel นะคะเด้อค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะเด้อสนใจทักเข้ามานะคะราคาไม่แพงนะคะราคาย่อมเยานะคะ ถ้าซื้อ1แพ็คนะคะแม่รูซี่มีของแถมให้ก็มาอุดหนุนเบิ่งนะคะมาซื้อเบิ่งค่ะของแถมหยังมาซื้อเบิ่งจะรู้ว่าแม่รูซี่แถมอีหยังให้ แม่รูซี่ มีแต่ของแถมมีแต่สินน้ำใจให้เพราะว่าคืนกำไรให้ลูกค้านะคะสนใจทักเข้ามานะคะ ปลาร้าตราไก่ทองนะคะ อร่อยเข้มข้นถูกหลักอนามัยนะคะอย่างนี้เลยค่ะจังซี่เลยจังซี่เลยกดไลค์กดไลค์ค่ะ กดไลค์กดไลค์ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย